ทำเตือนผู้ใดใครที่ทําปลอมซีดีวีซีดีชุดนี้จะหายยะานะครอบครัวจะถึงกับวิบัติแต่ถ้าใครซื้อของแท้ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองซืบไป